และนี่คือวิธีหา Robux ง่ายๆในรูปแบบของ The AUN GAME ขอ5 Robux ครับขอ5 Robux ครับนั่นไง5 Robux มาแล้ว5 Robux มาแล้วขอบคุณครับขออีกครับขออีกครับขออีกครับ ขออีกครับขออีกครับขออีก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 เอาว่ะ10 Robux มาว่ะโอ้โห10 Robux มาแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ <laughs> มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้มาอีกแล้ว10 Robux ครับ10 Robux มาอีกแล้ว เฮ้ย10 Robux มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหรวยรวยรวยขอ5 Robux ครับหรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับขอ5 Robux หรือจะมากกว่านี้ก็ได้โอ้ตรงนี้แสงจ้ามากเลยท่านผู้ชมครับ แสงโคตรจ้าฮะ5 Robux มาอีกครับคนเดิมเหมือนนี่หว่าคนเดิม donate คนเดียวเลย มาอีก5 Robux มาอีก5 Robux สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่น map นั่งเล่นของผมนะครับแค่พิมพ์คำว่า นั่งเล่นสำหรับใครสนใจมาเล่นด้วยกันนะฮะเปิดไมค์คุยกันหาเพื่อนคุยชิวๆนะครับก็กดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะฮะเพราะว่าผมไม่สบายนะฮะเดี๋ยววันต่อไปเนี่ยผมจะลงคลิปชดเชยให้กันแล้วกันนะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับผม